ได้เวลาออกหาอาหารของฉันแล้ว เด็กๆมาทางนี้พอดี ฉันฝากเด็กๆ ช่วยอยู่เป็นเพื่อนไข่ให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ ได้เลยครับ คุณแม่ไดโนเสาร์ โอ้ยน้องๆจ้า เดี๋ยวพี่ไปเล่นซ่อนแอบแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มาจ้ะ อยู่กันดีๆนะจ๊ะน้องๆจ๋า เอ้า นั่นอะไรอะ ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ โอ้ ลูกๆของฉันอยู่ครบ ลูกจ๋า แม่กลับมาแล้วจ้า โอ้ยกลับมาเห็นลูกๆอยู่ครบ ฉันก็ดีใจ อุ่นใจหน่อย ออกไปหากินแต่ละครั้ง ก็ต้องคอยลุ้นว่าจะเกิดอันตรายกับไข่ของฉันไหม โอ้ยวันนี้เล่นอะไรกันดีอะพวกเรา นั่นน่ะสิ โอ้ย ฉันว่านะ เรามาเล่นซ่อนแอบกันแม่ วันนี้อากาศดีน่าจะสนุก โอ้ ก็ดีเหมือนกันนะ ใช่ ฉันก็ชอบ งั้นฉันเป็นคนนับก่อนละกันเนาะ ฉันชอบเป็นคนนับอะสนุกดี ได้เลยจิมมี่ งั้นพวกเราไปแล้วนะ โอเค งั้นจะนับแล้วนะ 1 2 เค้กไปเร็ว จ้าเจ๊เฮ้ยตรงนี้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  9 โอ้ย9แล้ว9แล้ว ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน 10 โอเค ได้เวลาตามหาแล้ว รู้สึกได้ยินเสียงกรุกครักกรุกครักอยู่ทางนี้ นี่แหละหลังต้นไม้นี่แหละ ป้อง โอ้ยจิมมี่ หาพวกเราเจอได้ยังไง ก็ฉันได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรกุกกักกุกกักอยู่หลังต้นไม้เนี่ยอ๋อจริงเหรอ โอเค รู้สึกได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างบน นั่นไงเห็นขาแล้ว เห็นขาแวมแวมป้องอ้ายจิมมี่เจอพวกเราแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวคุณแม่ไดโนเสาร์นี่นะ โอ้ ขอโทษนะครับที่พวกเรามารบกวน โอ้ไม่เป็นไรจ้า สวัสดีนะครับ คุณแม่ไดโนเสาร์ โอ้ยกำลังฟักไข่อยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่จ้า เด็กๆ คือว่าได้เวลาออกหาอาหารของฉันแล้ว เด็กๆมาทางนี้พอดี ฉันฝากเด็กๆ ช่วยอยู่เป็นเพื่อนไข่ให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ ได้เลยครับ คุณแม่ไดโนเสาร์ ได้ค่ะ คุณแม่ไดโนเสาร์ไม่ต้องห่วงนะคะ พวกเราเล่นอยู่แถวๆนี้ ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ฉันไปก่อนแล้วนะ โอ้โห ไข่ของคุณแม่ไดโนเสาร์สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันว่านะ พวกเราอ่ะ ไปเล่นซ่อนแอบกันต่อเหอะ อยู่ใกล้ๆเนี้ยคงไม่มีอะไรหรอก ก็น่าจะไม่มีอะไรอะนะ เพราะว่าเราก็เล่นวนเวียนกันอยู่แถวนี้อยู่แล้ว ไป งั้นถึงตาเค้กนับนะ ได้จ้า 1ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า 9อุ้ย9แล้วอะ9แล้วอะ10อุ้ยไปแอบตรงไหนกันหมดนะ ฉันจะตามหาแล้วนะทุกคน ไม่มีเสียงตอบสักคนเลย เนียนมากเลยนะ อุ้ยน้องๆจ้า เดี๋ยวพี่ไปเล่นซ่อนแอบแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มาจ้ะ อยู่กันดีๆนะจ๊ะน้องๆจ๋า หวังว่าพี่ๆจะช่วยดูแลน้องๆได้อย่างปลอดภัยนะ แม่กำลังกลับไปแล้วนะจ๊ะเด็กๆ อ้าว นั่นอะไรอะ ทำไมมีไข่ ที่ไม่ใช่ลูกของฉัน อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย อุ้ย โอ้ไข่ของใครเนี่ย ทำไมหน้าตาแปลกๆ โอ้แต่โชคดี ที่เด็กๆยังอยู่ครบ อ้าว ตอนนี้ไข่ใครเนี่ย เด็กๆจ้า มาดูตรงนี้แล้วจ้า มีอะไรเหรอครับคุณแม่ไดโนเสาร์ มาดูนี่จ้าจิมมี่ โอ้ยนั่นอะไรเนี่ย เด็กๆจ๊ะ ตอนที่ฉันไม่อยู่ มีอะไรประหลาดประหลาดเกิดขึ้นไหมจ๊ะ พวกเราก็อยู่แถวๆนี้ครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ ใช่ค่ะคุณแม่ไดโนเสาร์ เราก็อยู่แถวนี้ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ เอ๊ะ ฉันแปลกใจ ทำไมมันมีไข่ที่ไม่ใช่ไข่ของฉันมาด้วย โอ้ยนั่นสิครับ ฉันแปลกใจมากเลยเนี่ย ทำไมมีไข่แปลกๆมาปนอยู่ด้วย สีก็ไม่ใช่ ขนาดก็ไม่ใช่ เฮ้ย ไข่ของใครกันเนี่ย โอ้ยแย่แล้วครับ ใหญ่ขนาดนี้ มันจะเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ขนาดไหนกันแน่ หรือไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์ครับเนี่ย โอ้ แย่แล้ว ถ้าไม่ใช่ไข่ของไดโนเสาร์ จะเป็นไข่ของอะไรเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย น่ากลัวมากเลยอะค่ะ ดูสิ ใหญ่มากเลยอะ ฮะดูดิครับ ใหญ่กว่าผมอีกอะครับเนี่ย ตรงนี้สินะ ที่เราเดินผ่านมาแล้วปวดท้องพอดีเลยฝากไข่ไว้ก่อน โอ้ นั่นไง ไข่ของฉัน สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว คุณเป็นใคร ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน พอดีอ่ะ ฉันเป็นเจ้าของไข่ใบนั้นนะคะ โอ้ ไข่ของคุณเหรอ โอ้ย ฉันก็ว่าสิ ในเนี้ย ไข่ของฉันมีอยู่5 ฟอง แล้วก็มีไข่แปลกปลอมมา1 ฟอง <laughs> ต้องขอโทษด้วยค่ะ พอดีว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ฉันเดินผ่านมาตรงนี้ เรารู้สึกปวดท้องกระทันหัน แต่ว่าพอดีฉันต้องออกไปเดินแบบนะคะ ก็เลยว่าเห็นไข่อยู่ตรงนี้ แล้วดูน่าจะปลอดภัย เพราะสัญชาตญาณของความเป็นแม่ คุณน่าจะไม่ทำร้ายไข่ของฉัน อ๋อ เป็นอย่างนี้เองหรอกเหรอ ไข่ของคุณใช่ไหม ใช่ค่ะ ไข่ของฉันเองค่ะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ฉันขอตัวเอาไข่กลับบ้านก่อนนะคะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ โอ้ยโล่งใจไปนะคะคุณแม่ไดโนเสาร์ รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของไข่ ใช่จ้ะจิมมี่ <laughs> พวกเราขอโทษนะคะคุณแม่ไดโนเสาร์ พวกเราก็เล่นซ่อนแอบ ไม่ได้มาเฝ้าดูน้องอย่างจริงจัง โอ้ไม่เป็นไรจ้า แค่ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ใกล้ๆ คอยดูห่างๆ ฉันก็ดีใจแล้ว ขอบใจมากนะ พวกเธอดูแลไข่ให้ฉันอย่างดีแบบนี้ ปกติฉันก็ออกไปก็ไม่มีใครช่วยดูแล โอ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่ไดโนเสาร์ งั้นพวกเราขอตัวไปเล่นซ่อนแอบต่อนะครับ เอาเลยจ้า ตามสบายจ้าทุกคน ขอบใจนะจ๊ะ โอ้ยฉันปวดท้องจังเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยอยู่นี่ก่อนนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่เสร็จงาน แล้วแม่จะกลับมารับเจ้านะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยฝากด้วยนะคะคุณแม่ไดโนเสาร์ เฮ้ยทันเล่นอะไรอะคะ
เล่นไดโนเสาร์กระโดดสะพานครับ
ไหนไดโนเสาร์ โอ้โห โอ้ยไหนหนอนสะพานครับ
นี่
โอ้โห ทันปั้นเองเหรอหนอนสะพานอ่ะไหนดูสิแม่ดูที่โชว์เพื่อนๆดูหน่อย
ใช่ นี่
โอ้โห ปั้นหนอนสะพานเองเลยครับ โอ้โห โอ้โห มือยาวเนาะหนอนสะพานเนี่ยหันหน้าให้ดูหน่อย โอ้โห โอ้โห อ้าปากได้ด้วยอะ โอ้โห ทันปั้นเองเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โห แจ๋วเลย โอ้ เอาหนอนสะพานมาไล่กินไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่
โอ้โห ทันปั้นเองไหนช่วยใกล้ดิช่วยใกล้
มีสองหน้า
มีสองหน้าอ่ะเปิด
หน้าที่แท้จริงตรงในข้างใน
โอ้มีข้างในด้วยโอ้โหเปิดได้ด้วยโอเค
นี่หน้า
ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้โหเล่นต่อเล่นต่อ โอ้โหหนอนสะพาน โอ้โห กินไดโนเสาร์ใหญ่เลยโอ้ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะเนี่ยใช่ไหมทัน
ใช่
ดูสิต้นไม้เปียกเลย น้องๆฝนตกกันไหมคะที่บ้าน บ้านเราฝนตกบ่อยมากช่วงนี้ โอ้จะถ่ายคลิปทีนี้ต้องรอฝนหยุดตกแล้วเนี่ยดูดิ ต้นไม้ยังเปียกอยู่เลยฝนเป็นอุปสรรคกับเรามากเลยแต่หนอนสะพานนี่ไม่สนใจเลยนะเล่นได้ทั้งฝนตกฝนไม่ตกเลยนะเนี่ย <laughs> หนอนสะพานนี่หนวดยาวนะหนวดหรือมือครับนั่นน่ะ
มือ
เอาเหรอ <laughs> แม่นึกว่าหนวด <laughs>